Oh, Are you lonely? I can help.
Appreciate the sound. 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 Appreciate the sound.
อ๋อเกือบตาย
Appreciate the sound.
ดีนะตอนย่าทัน
Appreciate the sound. Appreciate the sound.
ต้องดูเวน
Appreciate the sound.
โอ้มเฮ้ยไม่ปลอมเอาเบนก่อนไหม
Appreciate the
เอาเวนครับได้สวย เอส เอ็มล็อกอะไรขนาดนี้
สวย
ล็อกอะไรขนาดนี้โอ้โห
ล็อกแบบ โอ พี อ่ะ <laughs> โคตร โอ พี อ่ะแม่งเวอร์ได้บอลลอนปะเนี่ย
พี่ว่ามันได้วะปวดมันได้ป่ะเร็ว skill ปวดมัน
หนีมาแบบ
พี่อยู่คนเดียวถอยหน่อยนะทีเราแค่ปวดให้มันไม่ได้บอลลอนเฉยๆ
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เอาทีโมมาละเอ้ยเฮ้ยไอ้นี่โหลไอ้นี่แหลมไอ้นี่แหลมโอ้แรงเวอร์ได้บอลลอนแล้วว่ะพี่โดนไป
ใครบอกใครบอกใครบอกว่ามันจะได้ใครบอกใครบอกใครบอก
ดีพี่ ดีพี่ <laughs> ข้างบนก็ตายเหมือนกันพี่แต่งทีม <laughs> โคตร
ใครบอกครับ ใครบอกครับ
เมื่อกี้ปลา
โอพี
ใครบอกครับ
เลยอะ
ปลาสี่พอดี
ไม่ยอมครับ
พี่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 กินมันไปกินมันไปไปหมดเลยพี่ไปหมดเลยโดน
งงเด้งงเด้
Yeah, I'm on the run, chasing the thrills. I'm having fun. Nobody done it like me.
เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ
โอ้โหมีอะไรจะโหอะไรขนาดนั้นวะครับโคตรโหดเลย
เข้ามาดิครับโอ้เข้ามาดิครับ
ไม่ให้มันรอดเอ้ยมึงแคนเซิลนันติกูได้ไงอ่ะ <laughs> แหมมีแต่ซีซีสวย ยีอยู่บนนะ
We shape the sound, need a renovation.
คือแบบ
เร็วอะไรขนาดนั้น
มันคงคิดว่าแบบแค่โซน่าคนเดียวก็จะแบบจะตายหมดแล้ว
พี่ยีสู้กับบัฟอารอนไม่ได้อะ
โอ้ขอบคุณเพื่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าโอกเข้าหลัง
นี่มาช่วยแล้วครับ
โอ้ย โอ้พี่กินเลือดเหลืองโลอ่ะ
แล้วไงจะยิงได้ปะล่ะเลือดโลอ่ะยิงได้ปะล่ะ
โอ้โหย
โอ้ย
ยิงได้ปะล่ะเลือดโลอ่ะ
ไม่ไม่รักษาสถานะ เอ ดี ซี ตัวเองเลย
แล้วยังไงแล้วยังไงเลือดโลแล้วโอ้เลือดโลมันเลือดโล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 
โอ้
อุ้ยอุ้ยฟอร์จูน
โลโลโล
อุ้ยอุ้ย
โลโลโลโอ้ลุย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 
เบิร์ดไปดิ เบิร์ดไปดิ
ลุย
พี่นนท์วัดวัดวัดแดด
เบิร์ดไปดิ
เออเออ
โดนไฟโดนไฟ
อายุ
ไม่ไม่ให้หนีไม่ให้หนีอ้าวอะไรวะพี่โมแตกเลยโอ้
ถ้วยกระทาเขียวแล้วก็แค่นั้นนะ ขอให้ครบก่อน
โดนอันติ
ไม่ได้อยู่ใน เอาแจ็คให้พี่ เชี่ยแจ็ค เดินเดิน
มาช่วยกลางหน่อยเพราะว่าเรากำลังจะปล่อยลีฟอะ
ได้พี่ไปอยู่ ยีอยู่พี่ยีอยู่ล่างพี่เอาปะล่ะได้ไหม
มันลีฟมันเสียเปรียบเฮ้ยได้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 
เอาลีไปแล้วเหรอ ไปอยู่อยู่
สวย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 มาก
คุก ได้เลยพี่ได้เลยได้เลยเดี๋ยวนนท์ทุบป้อมให้ สวย เอ้คุกสวย ยีเอ้หลังหลังหลังอยู่แดงอยู่แดงอยู่แดง
ไหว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 ครับไหวทำอะไรไม่ได้หรอก
อุ้ยมีตาอุ้ยมีตา
แต่บอกจะเอาไปสู้เพื่อน
ช่วยแล้ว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 อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปช่วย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 มัน เอาเอา
อีฟ ทำไมมันถึกจังเลย
ตัวอะไรวะ
เอฟมันอะไรก็รู้เรื่อง
อ๋อลืม โอ้ยมังกร โอ้ยไม่โอ้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
เอาเวนเอาเวนก่อนเวนก่อน
เอ้ว
ไปแล้วครับเซตอันตีเข้าครับเกม
กูอยู่ไหนวะเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ตรงกลางไฟ
ช่วยแล้ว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 
เซตเซตแตกไม่ใช่ดิ
ต่อต่าง
เซตแตก
เฮ้ยเอ็กเดียวได้อยู่
เวทแตก
เอาเวน
นะครับมังกรดาวโดโคตรใหญ่มาคือมาครับผม
เอาเวนเวนด้วยอย่างนี้
ก็โดนสตันไปด้วยอย่างสวยงามครับ
เรียบร้อย
อ่า
ผมออริเดโซอติโดนตัวเดียวครับผมเกมครับรับ
พี่โมถามจริง
ครับ
ดาเมจไปอย่างสวยงาม
มีป้อมยิงที่เข้าจริง
ฮะป้อมอะไรวะเกมนี้มีป้อมเกมนี้ไม่มีป้อม
ป้อมยิงที่เข้าจริง ดูดิดูเลือดดิดูเลือดมันเพิ่มดิ
เตอร์กูโดนนะ
อ่ะแล้วก็ยิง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  ยิง
ไหน โดนมาเฮียมีโดด้วย เฮ้ยเอาว่ะสวยงาม ฮะ พี่ครับเสียงเกมมันดีเลยอีกแล้วเหรอ
ก็
แต่มึงดูอยู่ในนี้มันจะดีเลยไหมล่ะบอล
หนูดูหนูดูใน YouTube หนูดูใน Discord ไม่ได้เพราะใน Discord มันไม่แรงแบบแหลก
แล้ว
ไทเลอร์เหรอไทเลอร์วันอะนะ
โอ้ยมันยิงยาก เร็วมากเลย
ไม่ขนาดมันยิงพี่ตั้งนานแล้วพี่โน
ก็มาดิครับ
พูดได้ในดวงใจทอมสัน What
เอเลน เอเลน
แดกวะแดกให้หมด กัดเรียงตัว อุ้ยแม็กคิวเฮนไต
เอเร็ว เอเร็ว เอเลน เอ้ย โดนลัดปะเนี่ย อีบิกแทง
เดี๋ยวผมจองพอผมเจอพวกเซนที่ผมออกคนยาชุดแรกเลย ไม่ตายแน่นอน
หิวไหม ทานอะไรมาหรือยัง อ้า เรียบร้อย อะไรเนี่ย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับ อย่าร้องเพลงครับ